สำหรับกิจกรรมอบรมโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักพระพุทธศาสนา สำหรับนักศึกษา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดราชบุรี อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ได้จัดอบรมระหว่างวันที่ 17-19 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์อบรมเยาวชนผาสุกวนิช จังหวัดราชบุรี โดยมีนายทวีสิทธิ์ แซมเพชร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอดำเนินสะดวก พร้อมด้วยบุคลากรและครู จากการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยตำบล ได้จัดกิจกรรมอบรมในครั้งนี้ โดยผู้เข้ารับการอบรมได้รักษาศีล 8 ตลอดโครงการ ซึ่งในส่วนของเนื้อหาการอบรมเกี่ยวกับการฝึกนิสัยที่ดี ผ่าน 5 ห้องชีวิตเนรมิตนิสัย รวมไปถึงคุณธรรมพื้นฐานได้แก่ วินัย เคารพ อดทน และความดีสากล 5 ประการ รวมทั้งการทำวัตรเช้า-เย็น ฟังพระธรรมเทศนา เรื่องกฎแห่งกรรมและสมาธิจากพระอาจารย์ นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมโครงการยังได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ ผ่านบทฝึกการจัดเตรียมงานตักบาตร และได้ร่วมกันสั่งสมบุญในการทำบุญตักบาตรแด่คณะสงฆ์ และจากการเข้าอบรมในครั้งนี้สร้างความประทับใจ แก่ผู้เข้ารับการอบรมเป็นอย่างมาก เพราะได้รับความรู้ที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปค่ะ